สวัสดีค่ะ วันนี้พาออกนอกเมืองมาทานขนมดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็เก็บภาพสวยๆ ไว้เตือนความทรงจำครั้งหนึ่ง เรามาที่นี่ เราขึ้นมานั่งอยู่ชั้นที่ 2 นะคะ เพราะว่าวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ โต๊ะข้างๆ เขาก็คุยกันดัง เราก็เลยได้เก็บภาพ สวยๆ ข้างบน วันนี้อากาศร้อนค่ะ อยู่ที่ 24 องศา แต่ว่ามีลม มันก็เลยทำให้ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ เยอะมากๆ แบ็คแพ็คเข้าไปเดินเขาค่ะ ที่นี่เป็นแคมปิ้งที่นิยมที่สุดนะคะ นักท่องเที่ยว นักเดินเขา ชอบมาท้าทายความแข็งแรงของร่างกาย เพราะมันใช้เวลาเดินค่อนข้างจะครึ่งวันค่ะ ถ้าใครไม่ไหว ก็เดินกลับนั่งเฮลิคอปเตอร์ไป เขาจะมีเฮลิคอปเตอร์บริการ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง เราขับรถออกมาประมาณ 70 กิโลนะคะ ถนนค่อนข้างจะดี รถก็มีแต่รถนักท่องเที่ยว เขามีรถบัสรับส่งนะคะ จากตัวเมือง จากสนามบิน มาที่แคมปิ้งนี้ ว่างๆ เราชอบจะออกมาที่นี่ค่ะ มารับบรรยากาศ เลิกงานก็ชอบออกมาเดิน เดินได้เท่าที่เดินได้ บรรยากาศจริงๆ สวยมากนะคะ ธรรมชาติมองไปไกลโพ้น ทำให้อารมณ์เราผ่อนคลาย มีความสุขได้ง่ายๆ โบสถ์ที่เห็นนี้เป็นโบสถ์โบราณสมัยก่อนนะคะ เขาชอบมาทำพิธีแต่งงาน เราจะเดินไปดูเฮลิคอปเตอร์เขากำลังจะลง เราได้ยินเสียงไกลๆ มาแล้วค่ะ ดูธรรมชาติแม่น้ำ ภูเขา บางที่ก็เดินสะดวก บางที่ก็เดินลำบาก กำลังขาต้องแข็งแรง จิตใจต้องอดทน มีทางสะดวกสบายมั่ง มีทางลำบากมั่ง สลับกันไป เหนื่อยก็นอน ทุกคนเขาก็มีเต็นท์ของเขาอยู่แล้ว กางเต็นท์ เต็นท์ใครเต็นท์มันก็นอนในป่านั่นแหละ อาหารเขาก็มีขนมปัง มาม่า ง่ายๆ เด็กเขาก็ชอบธรรมชาติ เพราะครอบครัวเขาปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เด็กเติบโตมาก็ชอบธรรมชาติ จิตใจเขาก็จะอ่อนโยน ธรรมชาติมันสร้างให้คนอ่อนโยน เรากลับแล้วนะคะทุกคน มองหาเห็ดยังไม่ออก